ไปนั่งรถไฟเที่ยวกันบ้างนะคะ ตอนนี้มีความคึกคักกันเลยทีเดียวโดยการท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวนั่งรถไฟจากลำปางมาเชียงใหม่ค่ะ ลอดอุโมงค์ขุนตาลจังหวัดลำพูน โดยมีนักท่องเที่ยวหลายร้อยคนที่ยืนรอขึ้นรถไฟเพื่อกลับเชียงใหม่ จนบางคนต้องยืนกลับค่ะ ในช่วงวันหยุดนะคะ นักท่องเที่ยวก็ตีตั๋วนั่งรถไฟขบวนด่วน 51 ชั้น โดยเป็นชั้น 2 นะคะ รถพัดลมจากสถานีนครลำปาง เดินทางมาท่องเที่ยวและพักผ่อน ชมความสวยงามของทิวทัศน์สองข้างทางที่อยู่ในช่วงฤดูฝน ต้นไม้ตามภูเขาเขียวขจี โดยเฉพาะช่วงที่นักท่องเที่ยวลอดถ้ำขุนตาลที่มีความยาวกว่า 1,352 เมตร ก็สุดตื่นเต้นกันค่ะ เมื่อถึงสุดปลายอุโมงค์แล้วที่สถานีขุนตาลอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนก็ยังมีนักท่องเที่ยวอีกหลายร้อยคนนะคะ มายืนรออยู่ริมข้างทาง เมื่อขบวนรถไฟได้เทียบสถานีขุนตาล นักท่องเที่ยวทั้งหมดก็พากันขึ้นบนขบวนรถไฟ เหมาที่นั่งเพื่อเดินทางกลับเชียงใหม่จนที่นั่งเต็มทำให้นักท่องเที่ยวที่เหลือก็ต้องพากันยืนค่ะ
แต่นักท่องเที่ยวก็ยังมีความสนุกนะครับและก็ตื่นเต้นตลอดการเดินทางจนถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่ ส่วนใหญ่ตีตั๋วไปกลับใช้เวลาอยู่บนขบวนรถไฟประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ค่าเดินทางก็ถูกแสนถูกครับไปกลับแค่ 46 บาท หรือว่าขาขึ้นจากลำปางมาเชียงใหม่ ราคาตั๋วแค่ 23 บาท และขากลับเชียงใหม่ลำปางราคาตั๋ว 23 บาท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันหนึ่งเส้นทางการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดที่ต้องมาเช็คอินกันให้ได้ ก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะนั่งรถไฟไปครับ
ค่ะ ใช่ คือช่วงนี้